สวัสดีครับโอมนะครับ วันนี้มาทดลองเครื่อง High M Shape นะครับ เป็นเครื่องที่คนไหนที่ขี้เกียจออกกำลังกาย แบบโอมเนี่ยเป็นต้นยิ่งช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยมีเวลาเลย ก็เลยมาทำเครื่อง High M Shape ตัวนี้แหละ พอทำ30 นาทีเนี่ยเขาเคลมว่าเท่ากับ Sit Up 20,000 ครั้ง แล้วก็ทำเสร็จเนี่ยรู้สึกว่าเหมือน Sit Up จริงๆนะมันกระชับตรงช่วงกล้ามท้องบริเวณหน้าท้อง แล้วก็รู้สึกแน่นขึ้น ถ้าใครขี้เกียจแล้วก็ แบบโอมเนี่ยแนะนำเลย High M Shape รูปร่างของคุณจะดูดีขึ้นครับ
เป็นยังไงบ้างคะหลังที่ฉีดโบท็อกซ์เสร็จ
ก็เจ็บนิดหน่อยค่ะ แต่คิดว่าแบบน่าจะเจ็บมากกว่านี้แต่ว่าทนได้อะไรค่ะ แล้วก็ตอนพอทำเสร็จคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีมากค่ะ